จะพาไปดูขั้นตอนและวิธีการเจาะรูและประกอบถังปลูกผักแบบคอนโดสามชั้น ครับนี่คือถังสียี่สิบลิตรนะครับผมที่จะนำมาสาธิตในการเจาะรูและประกอบในวันนี้นะครับ อ่าอันนี้คือถังที่ทำไว้เป็นตัวอย่างแล้วเอามาดูวิธีการกรีดแผลใบนี้ครับผม อ่าใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับมากรีดให้ได้แผลลักษณะแบบนี้เลยนะครับความกว้างของแผลนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วนะครับตรงนี้เพื่อจะให้ได้รูในลักษณะที่สวยงามตรงตามความต้องการนะและเราจะใช้ความร้อนของแก๊สนะครับในการอังทำให้พลาสติกอ่อนตัวนะครับหลังจากนั้นก็ใช้ขวดนะครับยัดลงไป เมื่อพลาสติกเย็นตัวแล้วก็เอาขวดออกนะครับ ดึงขวดออกเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ดึงออกแล้วก็เราจะได้ลักษณะของ แผล ที่เป็นลักษณะที่เราต้องการนะครับที่จะปลูกผักลงตรงนี้นะเราจะได้รูลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็ทำไปเรื่อยๆครับผมนะ ถังสียี่สิบลิตรนี้จะได้ประมาณสี่แถวนะครับแถวละสองรู รวมแล้วก็เป็นแปดต้นนะครับนะลองซ้อนถังให้ดูครับนะครับสามชั้นนะครับ เราจะใช้ถังสียี่สิบลิตรสองใบนะและชั้นล่างสุดนะครับส่วนชั้นล่างสุดนั้นจะเป็น ถังสีสิบลิตรนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับถังสีสิบลิตร เดี๋ยวจะลองวางซ้อนให้ดูครับลักษณะสามชั้นเนี่ยครับผมอ่ะไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนี่คืออุปกรณ์อีกอย่างนึงนะครับนี่คืออ่าท่อ พี วี ซี เอามาเจาะรูให้มากที่สุดนะครับ เอาไว้ทำอะไรเพื่อเป็นปล่องเศษอาหารครับผมเอาไว้ทิ้งเศษอาหารเศษขยะจากในครัวนะครับขยะเปียกมาดูกันเลยครับเนี่ยนะในการที่จะประกอบชั้นของเขาขึ้นมานะครับที่ถืออยู่คือถังสีสิบลิตรนะครับ ถังสีสิบลิตรชั้นที่หนึ่งนะครับจะได้ ทั้งหมดสี่ต้นนะครับแถวละหนึ่งต้นนะครับนะสี่ต้นอ่า นะครับแล้วก็วางลงข้างล่างสุดนะครับ ใบที่สองชั้นที่สองก็เป็นถังสียี่สิบลิตรได้สี่แถวแถวละสองต้นนะครับตรงนี้ก็เป็นแปดต้นนะครับ อ่านะครับ ส่วน ชั้นที่สามนี่จะเป็น ยี่สิบลิตรเหมือนกันต้องมีฝานะครับชั้นที่สามต้องมีฝาตรงนี้เพื่อ อ่าเป็นฐานรองตูดนะครับเพราะว่าตูดยี่สิบลิตรกับยี่สิบลิตรเนี่ยเขาจะไม่เท่ากันตูดกับปากนะครับต้องอาศัยฝาและจะได้ช่วยยึดให้มีความมั่นคงแข็งแรงด้วยนะครับ อ่าเนี่ยจะได้ลักษณะแบบนี้ส่วนหูหิ้วที่ติดมากับถังสีไม่ต้องเอาทิ้งนะครับไม่ต้องเอาออกนะครับเอาไว้แทงหลักยึดเพื่อให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงนะครับเผื่อมีหมามีสัตว์เลี้ยงมากวนเศษอาหารนะครับ ยึดลงดินไปเลยตอกลงดินจะได้แข็งแรงนะ เอามาดูวิธีการประกอบท่อลงไปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตรงตูดก่อนว่าเราจะเอาลงไปลักษณะแบบใดเราจะเอาท่อในวัดเป็นรูนะครับเจาะตามท่อเลยนะครับความกว้างของรู ส่วนข้างล่างสิบลิตรไม่ต้องเจาะนะครับตรงนั้น อ่าไม่ต้องเจาะเราจะเจาะแค่สองถังชั้นที่สองกับชั้นที่สาม ยัดท่อลงไปนะครับยัดลงไปลักษณะแบบนี้เลยอ่าได้แล้วนะครับก็เอาไว้เป็นที่ทิ้งเศษอาหารนะครับเศษอาหารขยะเปียกจากในครัวต่างๆนะครับยัดลงไปเน่าเปื่อยทับถมกระบวนการของธรรมชาติครับ รากพืชสามารถดูดซับไปกินไปใช้ได้อย่างรวดเร็วและ เจริญเติบโตได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับนี่คือนวัตกรรมที่สุดยอดมากเลยครับสวยงามน่าใช้ครับผมและสามารถแก้ไขปัญหาขยะได้อย่างดีเยี่ยม พิจารณาดูไว้เป็นแบบอย่างนะครับแล้วก็เอาไปปรับใช้ดูนะครับ